I like you อันยอง สวัสดีจ้า ทุกคนครับ ถ้าผมสภาพแย่ก็ ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่า ผมไม่รู้จะทำอะไรอยู่ห้องแล้วผมก็ได้แต่นอน แล้วก็ตื่นแล้วก็นอนแล้วก็ตื่น ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ วันนี้ที่มาไลฟ์เพราะว่ามันเป็น โอกาสดีครับที่ เป็นวันที่กลรักรุ่นพี่จะได้ออนแล้วนะครับ ซึ่งเราก็รอเวลานี้มานานมากใช่ปะ ทรงผมอะไรทรงผมนอนเพิ่งตื่นครับ นอนเพิ่งตื่นจริงๆ คือผมไม่รู้จะทำอะไรไง ก็เลยนอนอย่างเดียวทุกวัน รอพี่เหนือ ยังไงส่ง standee ไปแล้ว ส่ง standee ไปยิ้มทักทายทุกคนแล้ว สวัสดีครับ ชงกี้บอกว่า ก็ที่หนึ่งอ่ะใช่ไม่ว่าผมจะทำอะไรผมก็ต้องที่หนึ่งไว้ก่อน สวัสดีครับ ทุกคน <coughs> ทุกคนรอดูครับ ทรงผมทรงนี้ของ พี่เหนือนะครับในเวอร์ชันนี้ผมเป็นคนออกแบบทั้งหมดเลย เพราะว่า ผมอยากให้มันเป็นทรงที่แบบ ออกมาจากตัวผมเองอ่ะ ผมก็เลยไปขอพี่ฤทธิ์ลองไปเสนอพี่ฤทธิ์นะครับซึ่ง พี่ฤทธิ์เขาก็โอเคนะ เขาก็บอกว่าเอาเลยพร้อมเอาเลยทำตามสบายพร้อมเลย ก็เลย รอดูทรงผม ducky tail ซึ่งทรงผม ducky tail ทรงเนี้ย มันไม่ได้มาจากอะไรหรอกผมแค่อยากทำให้ไอ้ข้างหลังมันงอนๆใช่ปะ <coughs> แล้วคนในกองอ่ะก็ชอบล้อกันว่า ทรงอะไรของมึงทำไมมันแบบข้างหลังมันแบบงอนๆมันเหมือนตูดเป็ดเว้ย ผมก็เลยอ่ะงั้นก็ทำเป็นตูดเป็ดไปเลย ก็เลยกลายเป็น ducky tail อยู่ทางนู้นเขาทำอะไรกันบ้างแล้วอ่ะยังไม่รู้เลยอ่ะ เขาน่าจะรอดู EP 1กันแล้ว ใช่ปะ ทุกคนอยู่ฝั่งนู้นเขาทำอะไรกันบ้างอะ ผมไม่รู้เรื่องเลยอะ เรามาตอบคำถามจากทางบ้านดีกว่า <coughs> มา พี่แตงโม สวัสดีครับพี่แตงโม แตงโมแซ่บเบอร์นะครับทุกคน ทุกคนสามารถไปกินได้นะถ้าไปขอนแก่น ตอนผมอยู่ขอนแก่นผมชอบร้านส้มตำพี่แตงโมมากอร่อยมาก ทรงมาฮอป มาฮอปใช่มาฮอป ฮาย อัมแฟเวียดนาม <coughs> เวียดนามอะไรนะ ผมฟังเพลงเวียดนามเยอะมากแล้วผมพูดเวียดนามไม่ได้ <coughs> น้ำมันแตงโม ฟังให้ได้ก่อน แตงโมยินดีต้อนรับค่ะไว้เดี๋ยวผมไป <coughs> ไว้เดี๋ยวผมไปขอนแก่นเดี๋ยวผมไปกินอีก คือผมมีเรื่องตลกจะเล่าให้ฟังไหมคือผมอะ อยู่คอนโดใช่ปะแล้ว ห้องผมมันไม่สามารถ อยู่ได้โดยไม่เปิดแอร์เพราะว่าทุกห้องแบบคือมันมีหลายห้องนะครับแต่ว่ามันส่วนมากมันจะเป็นห้องที่แบบ ถ้าเปิดหน้าต่างแล้วลมมันจะไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องเปิดแอร์แล้วผมเป็นคนที่ แพ้อากาศเย็นแพ้แอร์ คือใครที่ เป็นภูมิแพ้จะรู้ว่าการเปิดแอร์ปั๊บแล้วเราจะคัดจมูกเว้ย ใครเป็นบ้างเคยเป็นกันใช่ป่ะเวลาเราเปิดแอร์พวกที่เป็น ภูมิแพ้จะคัดจมูกเวลาที่เราเปิดแอร์ แล้วผมก็ต้องอยู่กับแอร์ทั้งวันทั้งที่แบบไม่เปิดก็ไม่ได้ ไปไหนก็ไม่ได้ไงเรากลัวแบบ มันเป็นความเสี่ยงให้คนอื่น เราเปิดเพลงเราจะโดนลิขสิทธิ์เปล่าวะ อะไรพี่วินพี่วินอะไรก่อนยังไม่ทันได้เล่นมุกอะไรเลย <coughs> อย่ามาพูดได้ปะมาบอกว่าตลกตลกทุกคำพูด เนี่ยถ้าผมพูดว่าพี่วินเนี่ยเห็นปะมันคือมุกตลกนะคำพูดว่าพี่วินเนี่ย พี่วินเฮ้ย ตลกเลย เห็นปะ พูดชื่อเฉยๆก็ตลก ใช่เราเป็นโรคภูมิแพ้ คือแบบทรมาน แล้วแบบไม่เปิดแอร์ก็ไม่ได้ งง <coughs> สวัสดีจ้า <coughs> เปล่าเราแค่อยากมาคุยเฉยๆเดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะไปละ เราแค่อยากแบบมาเปิดตัวกลรักยิ่งใหญ่ด้วยคนอื่นเขาอยู่เวทีของเขาใช่ปะแต่เรา <laughs> เราก็อยู่เวทีของเราไง โยเกิร์ตอร่อยอร่อยครับอร่อยอร่อยมาก ไม่รู้รสอะไรอะกดสั่งผิดมา คือมือไปโดนคือผมสั่งกดสั่งขนมมั้งแล้วมันไปโดนโยเกิร์ตด้วยมันก็เดได้มาอันนึง <coughs> Can you say hi Hi girl เห็นปะ เห็นปะล่ะ <coughs> มาเราเปิดคำถามให้คุณถามมาเนี่ย ติดตามน้องพร้อมมานานแล้วครับตั้งแต่ พันล้านปีก่อนตอนเป็นไดโนเสาร์ ธรรมดาก็อยู่บนโลกมาเยอะแหละ อยู่บนโลกมานาน มันก็ต้อง มีการพัฒนาการดูแลเคล็ดลับแบบตำนานของผมอยู่แล้ว สวัสดีจ้า ทุกคนอย่าลืมนะครับปั่นเทรนกดรักรุ่นพี่กันด้วยนะครับเพราะวันนี้คือวันแรก เราจะปัวปังไปด้วยกันนะครับแล้วก็หุยผมลืมบอก อีกปัญหาหนึ่งที่ผมพบเจอก็คือ เหมือนกับว่า VTV เขาให้ QR code ที่เป็น QR code ของนักแสดงอ่ะ เขาจะให้แบบ VIP 60 วันมั้งของนักแสดงเขาจะให้คนละอัน แบบให้นักแสดงทุกคนแต่ว่า ผมไม่รู้ว่า ผมเอาไปไว้ไหน สงสัยไม่ได้ดูแฮะ หรือเราต้องสมัครเหรอ กี่บาทแต่เนี่ย ขอดูกันสิ VTV ในคอมพิวเตอร์มันไม่มี ให้สมัครอะ ต้องสมัครตรงไหนอะ เอ๊ะ สมัคร VTV
เพื่อนกูไม่อยากคุย
โอ้ย เอ๊ะ อะไรไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจแต่ละคน เดี๋ยวมาแป๊บนึง ก่อนเราจะอำลากัน ก่อนเราจะอำลากันเราจะ อำลาด้วย เราจะอำลาด้วย บทเพลง ที่ <coughs> น่ารัก พี่พร้อมครับโอเพนเฮามาขอมาไหมเอ่ย ไม่น่าจะได้ไปครับน่าจะได้ไปงานแบบเป็นพวกงานติวซะมากกว่าครับ Don't stay away for too long, don't go to bed. I make the cup of coffee for our head. เจ็บมือไม่ได้เล่นนาน ทุกคนอย่าลืมไปดูกลรักด้วยนะครับ พี่บอมครับกลรักรุ่นพี่เล่นตอนไหนคะ เล่นตอนค่ำครับน่าจะเล่นตอนค่ำมา3 ทุ่มเขาต้องเรียกว่าอะไร เล่นตอนดึกปะใช่ปะ เล่นตอนค่ำหรือเล่นตอนดึกอะ ยังไม่ได้ตั้งสายใหม่แน่เลย สายเพี้ยน โอ้ยไปตั้งสายใหม่ก่อนสายเพี้ยนไม่ได้เล่นนาน ไปละ มาไลฟ์พี่เฉยไม่มีอะไรคิดถึงทุกคนเพราะว่าผมไม่ได้ไป งาน เอาไว้เจอกันนะครับในโอกาสที่ เราจะได้เจอกัน วันที่22ป่ะนั่นได้เจอแหละ เอาไว้เจอกัน ไปละจะไปตามหาโค้ด VTV ที่หายไป ฉันจะดูกลรักรุ่นพี่ แต่คิวแรกไม่น่ามีฉันหรอกมั้ง ถ้าจะไม่ผิด ไปแล้วบ๊ายบาย ไปแล้ว